ขวาจอ
อ้อมไม่อยากไวไวอ้อมมันเห็นบูมเล่นแล้วไวๆอ้อมอยากไวๆบ้างอ้อมมีฉา
เพราะว่ารอเพราะเพราะยังไงตัวก็ทำ quest ต่อไปไม่ได้ถ้าเกิดจะไม่ทำ quest
แล้วบอกว่าไปเล่นกับบูมสีจะไว
quest รอตีนะ
อ้าว
quest หลักได้
อ้อก็โมโหเลยเว้ย
ต้องตีตัวตัวหนึ่งตัว
ไล่บอกไล่เหรอ บอกไม่ไล่ถ้ามันคิดว่าไล่คือก็คือไล่
อะไร
เนี่ยมึงดู
อ้อมมันเด็กขี้ฉาทำไมดีควรแก้ไขอย่างนี้เลย
ถ้า เออจะเป็นอะไรหรอกนะกูเข้าใจมันอยู่
<chuckles>
ก็มึง
ไม่ทำไมต้องแข่งมันต้องแข่งขันด้วยไม่เข้าใจ
ไม่มึงไงนี่ไง
ขี้อวดอ่ะเราเกี่ยวเขาขี้อวดมากเลย
มึงมึงเวลาไม่ค่อยมีไงเขาก็อยากให้มึงใช้เวลากับเขาเชื่อคือ
เด็กอ่ะเด็กเด็กเขาแข่งกัน
นี่มึงดูดิเนี่ยถ้ามึงเลือกเจ็ดสิบใช่ป่ะโลกจะไป tier Nightmare เว้ย Nightmare คือ drop ของ
ว้าว
อี พี ก็คือสองร้อย drop ของ อ่า drop ของมีโอกาสเจอของ unique กับของ ไอ เอส เอสเทลเอสเทลเออ essential มากขึ้นใช่ปะ ก็จะไม่มันจะไม่มีเกรดเฉพาะเกรดส้มนะมันจะมีเกรดอื่นด้วย ที่มันน่าจะเป็นส้มแหละแต่เป็น
ไหมมีไหม
essential item อืม
มีไหมต้องมีไหม
เหมียว
เออ
แล้วก็ monster ฟังเยอะขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมียว
มอเซอร์
เหมียว
อ๋อ นี่
monster ชวนมึงกับกูเล่น The Final
Final
The Final
ดีมาก
เหมียว
Final มันราคาเท่าไหร่อ่ะอุ้ย
เนี่ยเห็นปะถ้ามันเป็น World สาม World สามเป็น World Nightmare จะเขาบอกว่ามันจะมี มันจะมี เอ็น พี ซี กับ dungeon ใหม่ในเรื่องจะไม่เหมือนเดิม นิดนึง แล้วก็กล่องที่ใช้กุญแจเปิดอ่ะมันจะก็มีโอกาส drop unique item เพราะงั้นมึงเก็บกุญแจไปเยอะไอ้กุญแจกาชาเก็บไปเยอะ เอาไปเปิด World เอาเปิด World tier สาม
เหมียวอ่ะ
เหมียว
เออ
เหมียวฮะ
พูดด้วย
ตัดที่ใส่กู สวัสดีครับคุณดาโก้นิกให้คารุนะ สองเพจได้สองเพจ เอา memory เต็ม
ทำไมคอมมันกระตุกจังวะ
อ่ะ
เราตัว restart คอมก่อน แล้วทำไมคอมไม่ restart ให้อะ
ฮัลโหลฮัลโหล หลุดเกมเลยหาเอ้ยแม่งมัน
ฮัลโหลครับ อ้าว <chuckles>
no signal เลย
เกมหลุด
เหมียวแต่เหมียวแล้ว
เหมียว เดี๋ยวกูให้มึงพูดไม่ใช่เหรอมึงให้มึงให้กูพูดต่อไหมเนี่ย
ดูน่ารักขึ้นนะ ดูน่ารักขึ้นนะ
ใช่เหรอ เหมียว <laughs> โอ้ยเหี้ย
<chuckles>
วิสาสาบ กูอยากสานต่อเกมนั้นให้จบอะเกมเกมนั่นน่ะที่มึงปวดหัว สองคนมาลิตอะเออมาลิต
ไม่เข็ดละ
ถ้าถ้าเกตก็คงไม่ใช่ลูคัสอะ ไม่หรอกกูมันค้ามึงไม่ไม่ค้างคาใจหรอกกูก็อยากให้มันจบจบไป
เกมไม่ฝึกผมมากเลย
อืม ก็ใช่แหละเกมปวดหัว ไอ้คนดูอย่ารีอย่ารีขึ้น